โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะ
โอ้ยได้กล้วยมะเขือใหญ่เลย
จำได้ไหมคะ เมื่อสองอาทิตย์ก่อนเนาะ หนูเคยพาไปดูกล้วยอยู่หน้าบ้านใช่ไหมคะ
เอาไม้ไปค้ำไว้
เอาไม้ไปค้ำไว้เนาะ แล้ว
แล้วลืมไปดู
ใช่ลืมไปดูค่ะ แล้วทีนี้กล้วยสุกหมดแล้วสักประมาณสามหวีเนาะแม่สามสี่หวีนี่นี่อ่ะนับดู
มันสุก
เนี่ยเดี๋ยวมาหนึ่งสองสาม
จน
สี่
จนหามมาไม่ได้
ห้า
จนได้เอารถซุกไปซุกเอา
หกอันนะแม่สุกหกหกหวีไอหวีที่หกที่หนูว่ามันมันสุกอะค่ะ มันจน อย่างก่อนนกมันจิก
อันนก นกมันกิน
หายไปหวีหนึ่งค่ะ
ก็เลยว่าจะไป ฝากตลาดให้ยายขาย
เมื่อกี้หนูแอบกินไปแล้ว <laughs> ลูกหนึ่ง
หวานหวาน
แม่หนูขอกล้วยแฝดนะ <laughs> เขาเขาว่าเขาเขาว่าอะไรนะ โบราณเนาะโบราณเขาไว้เขาว่าไว้ว่า
โอ้ยขึ้นหนักแต่ปึ๊บ
โอ้โห
แต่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 
โบราณเขาว่าถ้าเกิดกินกล้วยแฝดจะได้ลูกแฝดว่าซาน
โอ้ยจะไปฝากยายขายนี่
นั่นแหละ
เดี๋ยว
ไม่สีใดคือเขาอยู่บ่ละแม่ ลูกแฝด
นี่นี่ เอาเข่งมาใส่ด้วยนี่นะ
นี่นกมาเห็นห่างคนอุ้ยแม่ดูแม่ดูแม่ยกขึ้นหน่อย
เออนก ฮะ
ยกขึ้นหน่อยสิแม่ยกขึ้นหน่อย
จะมีจักหวีอ่ะนับเบิ้งเอานับเบิ้งน่ะ
อืม หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เครือนึงอ่ะ แล้วหวานหวาน
แปด ใช่ค่ะหอมมากเลย เก้า
เนี่ย
เก้า
มีแต่มันมันมันแม่นหน่อยๆด้วยค่ะเนี่ย
แน่นปักเลย
เนี่ย ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
มันมันมันเขาเรียกอะไรนะมันแหย่กันนะค่ะมันเบียดกันนะคะเบิ่งเบิ่ง
เป็นยังไง
นี่เบียดกันจะเป็นแบนเบิด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง มันบ่
โอ้ยจนเอามาเองบ่ได้จนเอารถสุกไปสุกเอาอ่ะ
แม่นะคะ
คุณนะมีแต่หวีใหญ่ๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสอง บุยมันจริงๆไงว่างสิบสามแล้วไหมเนาะ เพราะว่ามันมีอันที่ว่าเฮียไปละอันหนึ่ง สิบสาม เยอะนะ
นี่เครือมันปองท้ายเครือมันติล่ะ
โอ้ยคือ
นี่ขาเครือ
น่ะนะ
ใหญ่ซ้ำเลยเอา
เยอะ เยอะ
น่ะ
นี่ ไหนดูสิ
นี่
เอ๊ะ
เห็นไหม
วัดกับคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
แม่ แม่ยกเครือขึ้นสิเนี่ย เออชื่อ
สิบสองสิบสองหวีอ่ะ
หนูจะทำยังไงดี
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
มันไม่เห็นน่ะโอ้ยสูงคักเลยเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองหวีอ่ะ
ประมาณเมตรหนึ่งนะแม่เนาะถึงไหม สิบสอง
ดู
ถือถือถือเอาแม่ลองถือให้มันอยู่ตรงหน้าอกสิแม่โอ้ใหญ่มาก นี่โอ้ย
เห็นไหม
ใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเลย
ใช่ค่ะ
ผลงานเรานะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป อันนี้ตัวที่สุกกันเอาไปฝาก ตัวนี้เอาไปฝากขาย
เอาตัวเขียวๆไปฝากขายใช่ไหมคะ
เออเพราะมันกินไม่ทันหรอก วันนี้วันตลาดนัด เดี๋ยวแม่ไปเอาเข่งก่อนรอแป๊บนึง
ใช่ นี่นี่เครือใหญ่มากจริงนะคะ นี่หวีหนึ่ง เอ๋ไอ้พวกเหลืองๆเนาะ นกก็จนกินแม่ค่ะ ลืมไปเลย นกเป็นตีก็คนสีหวานคือเพิ่นเนาะ ขนาดว่านกยังจิกกินแหม คนกินสิแซ่บแซ่บ อันนี้นี่ไง กล้วยแฝดหนูไม่รู้นะว่าทางพันธุกรรมเขาว่ามันเกิดมาได้ไงถึงเป็นกล้วยแฝดหรือกล้วยติดกัน
ก่อน
อุ้ยแม่ กล้วยแฝดสาม
ฮะ
กล้วยแฝดสาม
เอออ่ะอย่าให้ยางมันโดนเสื้อนะ ถ้ายางโดนเสื้อแล้วเสื้อดำ
ฮะ โดนไปแล้ว
เอาจริงๆไม่ได้
<laughs> มันโดนไปแล้ว
อ่ะเอาพวกอันนี้ไปขายได้เลยเดี๋ยวบ่ต้องเอาเอาทิ้งไว้ข้าวเดียวก็ได้กิน เดี๋ยวแม่ไปถอยรถออกมาก่อน เดี๋ยวตลาดเข้าทีนี้ก่อน
แม่ งั้นแม่มาจบคลิปก่อนนะ
โอโอเค
มาจบคลิปก่อน โอเค งั้นก็อ่ะแม่ ลง
โอ้ยนั่งเลยเหรอ
เออ นั่งเลย นั่งเลย
อ่ะอ่ะเอาคลิปคลิปแบบฉุกเฉิน
คลิปฉุกเฉินมากๆ
ไม่ได้เห็นลืม ลืมลืมดู แต่มันมันวันนั้นเอาไปนั่นเอามาละเครือหนึ่งเนาะวันนี้เครือนี่ลืมเบิงอุ้ยเสียดายถ้าว่าสั่นกระสิทธิ์เดี๋ยวไปขายตะเวนอยู่
เออ ค่ะ แมนค่ะ
โอเค งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ
แค่นี้ค่ะ
ใครสนใจอยากกินกล้วยทักมานะคะ
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์
บ๊ายบาย
กด แชร์ กดติดตามด้วยค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> อู้